โอ้ย มกรา นึกว่ามกรามาหกเดือนแล้วไม่พ้นสักที ตอนนี้ก็ยี่สิบเก้ามกราพรุ่งนี้ก็ยังมกรา เงินก็ยังไม่ออกแบบโธ่ยังกับหกเดือนแล้วมกรานี่มันยาวนานเกินไปแล้ว เงินก็ยังไม่ออก ทำไงดีทีนี้ เมนูประหยัดใช่แล้ว มาม่าดีกว่าเดี๋ยวไปทำมาม่าเมนูประหยัดประทังชีวิตรอเงินเดือนออก เฮ้ยไม่มีใครเป็นเหมือนกันไหมมกรานานมากเลย รู้สึกเหมือนกันไหม คอมเมนต์ได้นะโคตรนานมกรา ไปทำมาม่าดีกว่าเดี๋ยวเจอกัน เรียบร้อยเมนูมาม่า ประทังชีวิตช่วงสิ้นเดือนของเราเดี๋ยวก็มากินเลยดีกว่า อ่ะดูมีอะไรบ้างเมนูมาม่าประทังชีวิต มาม่าสองห่อ หมูสามชั้น ไก่ทอดสามชิ้น ชิวๆกับกิมจิ อืมประทังชีวิตไปก่อนวันหลังค่อยกินดีๆตอนเงินออกตอนนี้เงินยังไม่ออกไม่ค่อยมีตังค์กินของดี กินแค่นี้ไปก่อนเนาะ เริ่มจาก ไก่ อยากรู้ว่าไก่เป็นไง ทอดเองกับมือ ซอส เรามีผงหมัก ผงหมักไก่ที่สั่งมาถ้าสนใจเดี๋ยว ติดตะกร้าไว้เข้าไปซื้อแล้วกันเนาะ ลืมมาช้อนส้อมมาแต่ไม่เป็นไร นี่ ไก่ อืม เน้นๆเลย วันนี้มาม่ามีสองรสชาตินะ เป็น ชีสคาโบนาร่ากับชีสธรรมดา โคตรเด็ด สามชั้นตึงๆ อืม สามชั้นต้มซีอิ๊วโคตรอร่อย ต้มสี่ห้าทีเปื่อยกำลังดีเลย อุ้ยเปื่อยดี อย่างเด็ด ไก่เด็ดจริงๆ ซอสหมักเนี่ยทีเด็ดเลย ไม่ใช่ซอสนี่ผงผง ผงหมักไก่ทีเด็ดเลยอะ หมักไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยซ้ำทอดเลย อร่อยเฉย อิ่มอร่อยพุงแตก ไปก่อนละบ๊ายบาย